เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคาติดอันดับนะคะ พูดถึงว่าเขาก็มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ระดับที่ 4 ของเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่ 9 นะคะวิธีการผลิตเขาก็น้อยนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบกับ จำนวนประชากรของไทยเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel นะคะ ช่องที่มีสาระและก็เนื้อหาล้วนๆนะคะ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่ 9 มาเล่าสู่ว่าทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมเหรียญ10 บาท ที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ก็ขอฝากถามทุกท่านนะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าเหรียญที่ระลึกนะคะ เขาเริ่มมีการผลิตกันตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรนะคะ เรามาดูรายละเอียดประวัติความเป็นมาของเหรียญที่ระลึกกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทที่เราตั้งใจนำมาฝากวันนี้นะคะ ซึ่งราคาของเขาก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าเหรียญเมื่อคลิปก่อนเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช 2525 นะคะ ก็ได้มีการทดลองผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกขึ้นมานะคะ เป็นพิเศษซึ่ง เป็นที่นิยมนะคะในหมู่นักสะสมเหรียญทั่วโลกนะคะ ซึ่งเป็นเหรียญขัดเงาขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ เนื่องในวโรกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีคือเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ทรงเจริญพระ ชนมายุ 50 ปี นั่นก็คือ 12 สิงหาปีพุทธศักราช 2535 นะคะ นั่นก็คือเป็นเหรียญแรกนะคะ ซึ่ง เป็นเหรียญที่ขัดเงานะคะ ประชาชนแลกซื้อได้เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ไม่มีการแจกจ่ายนะคะสำหรับเหรียญปีนี้ ต่อมานะคะ นั่นก็คือปีพุทธศักราช 2549 นะคะ นั่นก็คือซึ่งก็เป็นนับแห่งปีการฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองในวโรกาสดังกล่าวนะคะ ซึ่งก็ผลิตเป็นเหรียญขัดเงานะคะ และก็ลงสีขึ้นเป็นครั้งแรกโดยได้สั่งผลิตเหรียญที่ใช้เทคนิคการพิมพ์นะคะ สีลงบนโลหะเงินบริสุทธิ์จากโรงกษาปณ์เพิร์ธประเทศออสเตรเลียนะคะสำหรับเหรียญ ปีพุทธศักราช 2549 นะคะ นั่นก็คือปี ฉลองสิริราชครบ 60 ปีนะคะ ราชสมบัติครบ 60 ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนี้นะคะ เนื่องในวโรกาสที่สำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาตินะคะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ ซึ่งนับเป็นวัฒนกรรมใหม่ของการผลิตเหรียญกษาปณ์ไทยนะคะ นี่ก็คือ เหรียญกษาปณ์ไทย2เหรียญเหรียญแรกนะคะที่เราได้ผลิตมาในประเทศไทยนะคะซึ่งก็จะมีอยู่2เหรียญซึ่งได้บอกกล่าวทุกท่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ก็คือเรื่องราวแล้วนะเรื่องราวของการผลิตเหรียญ ที่ระลึกนะคะซึ่งก็มีอยู่2เหรียญแรกที่เราผลิตกันนะคะก็อยู่2ปีพศนะคะนั่นก็คือปีพุทธศักราช2525 และก็ปีพุทธศักราช2549 นะคะ เรากลับมารับชมเหรียญที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2542 นะคะซึ่งเหรียญปีนี้นะคะก็มีราคาสูงเหมือนกันนะคะก็ติดอันดับที่4ของเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่9นะคะ ส่วน FC ท่านใดนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เรานะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะคอมเมนต์ด้วย คำพูดและคำจาที่สุภาพเรียบร้อยนะคะเพราะว่าการพูดการจานะคะมันส่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวเรานะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเราอยู่ในสังคมร่วมกันบุคคลหลายคนหลายความคิดนะคะก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้กับทุกท่านด้วยนะคะเรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีสีขาวและสีทองราคา10 บาท วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทก็จะเป็น ขอบเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะคะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะเรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันค่ะกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะคะนี่ก็คือด้านหน้าเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะกลางเหรียญมีพระปรางวัดอรุณภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีอักษรเบลนะคะซึ่งอักษรเบลนี้ก็มีความหมายบอกราคาว่า10นะคะเบื้องล่างก็จะมีเลขบอกราคาว่า10โดยมีเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะคะโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่าง เลข2ตัวดังกล่าวนะคะข้างบนด้านขวานะคะก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยด้านซ้ายก็จะมีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะส่วนเหรียญทั่วไปที่เราใช้ในหมุนเวียนกันในท้องตลาดบ้านเรานะคะก็จะเริ่มมีการประกาศใช้ตั้งแต่วันที่13กันยายนปีพุทธศักราช2531นะคะนี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ10 บาทนะคะ ปีพุทธศักราช2542นะคะเรามาดูกันนะคะว่าทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคาติดอันดับนะคะ พูดถึงว่าเขาก็มีราคาค่อนข้างสูงนะคะอยู่ระดับที่4ของเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่9นะคะยอดการผลิตเขาก็น้อยนะคะเมื่อเราเปรียบเทียบกับ จำนวนประชากรของไทยเราแล้วนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าเหรียญปีนี้เขามียอดการผลิตเท่าไหร่นะคะเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2542นะคะยอดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะยอดการผลิตอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญนะคะสำหรับเหรียญปีนี้ ราคาที่ถูกประเมินเอาไว้แล้วนะคะนั่นก็คือ600 บาทต่อเหรียญนะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ UNC นะคะสำหรับเหรียญปีนี้นะคะราคาอยู่ที่600 บาทนะคะ ส่วนเหรียญปีนี้นะคะ เราได้มีการประกาศรับซื้อไปแล้วนะคะเหรียญปีพุทธศักราช 2542 นี้นะคะ ซึ่งเราก็ได้มาครบแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยัง บอกกล่าวทุกท่าน FC ทุกท่านนะคะ ว่าช่วงนี้เรายังไม่มีการรับซื้อขายกันนะคะ เรารอให้โควิดหายก่อนนะคะ เราค่อยตกลงกันใหม่นะคะ ว่าเราจะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือลักษณะและก็ข้อมูลของเหรียญ10 บาทที่เรานำมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่รักตัวเราก็จะไม่มีใครรักตัวเรานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ